คริสเตียน การสร้างสรรค์ของพระเจ้าล้วนสวยงาม สิ่งที่พระเจ้าสร้าง สนุกมากไหม
I'll get you up and going out of bed. And I won't stay awake for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head.
เมื่อคุณดูดมุกที่อยู่ปลายหลอด แต่จู่ๆมันก็พุ่งเข้ามาด้วยความเร็ว แปดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่น่ากลัวเนี่ย ถ้าเป็นเพื่อนกูคงจะหนีไปหมดแล้ว มันเป็นการ์ตูนเด็กไม่ใช่เหรอ คนไทยที่ใช้ภาษาไทยอย่างไม่ถูกวิธี ใช้ภาษากูให้ถูกหน่อยดิว่าเดี๋ยวกูทุบด้วยศิลาจารึกเลย คุณจงจำไว้คุณยังมีผมอยู่ข้างๆ <laughs> กูยอมหัวล้านดีกว่าเถอะจริงๆ เขาอยากกินผัดไทยประตูผีอ่ะ โทรสั่งเลยสิจ๊ะ แกร็บฟู้ด ลูกค้าอยู่ไหนครับ ผมอยู่นี่ แถวนี้แม่งเถื่อน นั่นเขื่อนครับ เราเห็นปลา ปลาเห็นเรา เอ้ากูกลายเป็นม้าซะแล้ว เล่นไหมครับเยอะไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินลาวาเลย ผมในตอนเด็กที่กำลังสนุกกับการนั่งดูทีวี ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมีแค่หนึ่งนาที เพราะว่ากำลังทดลองทำคลิปอย่างนี้อยู่เนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปละอย่าลืมกินข้าวละ